สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับกระบะสวยๆ เด็กวัดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาสูบสาครับ สูบน้ำคือเก่าครับ อยู่แถวหนองเอี่ยนครับ นาพ่อใหญ่ไชครับ มื้อนี้เฒ่าแก่พงมาซื้อเองครับ มื้อนี้คิดว่าสิได้กำไรอยู่ครับ บ่ขาดทุนคือเที่ยวก่อนครับ เที่ยว เที่ยวก่อนยับครับ เจ็บพร้อมครับ เจ็บฮอดขาครับ ปลาดุกตอดทีเดียวเลือดสาดกระจุยกระจายครับ นั่งเหงาหงอยเฒ่าแก่พู้นขึ้นไปแล้ว ปลาข่อก็หลายแหน่ครับ นี่ครับเห็นแต่หางไวไวอยู่นี่ เอาปลามาล้างครับ น้ำล้างปลาก็บ่มีครับ ต้องย่างไปหาขุดขุดไว้ครับหม้องลึกลึกครับ เด้ย นิ่งแล้วเฒ่าแก่ มื้อนี้บ่ทันได้ฮวงข้าวหลายครับมื้อนี้ บ่ทันเซปานใดครับ หลังมื้อเลขออกก็สูบใหม่ครับเฒ่าแก่ว่า จักหน่อยเขาก็จูดไฟไล่แล้วครับพู้น กำลังเวียนไถนาไว้ครับ เตรียมแล่นหนีแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาข่อตัวใหญ่ใหญ่ครับ ซื้อ ซื้อ สองพันครับ หน่วยนี่ โอ้ ท่าย่างแหม นี่ครับลังปลาครับ เฒ่าแก่ใหม่ครับบ่ทันได้ จับจูดเลยครับ ลังปลาก็เอาแบบง่ายๆไปก่อนครับ นี่ โอ้ เดี๋ยวเฒ่าแก่คัดปลาเลยครับ นี่ครับลังปลาครับบ่ฮู้ว่าปลาสิหาหายใจออกบ่ครับ บ่แม่นโอ้ยเกือบตายซะนี่ เบ้ยนี่ครับปลา เบ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ แต่ว่าสินี่ตายก่อนเด้น มันกลับตัวบ่ได้ มันขด ปลาเข็งหลายครับปลาเข็ง ได้เต็มกะละมังแล้ว ตัวนี้ปลาดุกครับตัวนี้ เบิ่งครับลังปลาครับ มาตรฐานสากลเนาะ เว้ยเฒ่าแก่จับจูดเลยเดะนี่เฒ่าแก่ใหม่ครับเดี๋ยวปีหน้าสิซื้อ ลังปลาดีๆอยู่เพิ่นว่าเด้ย โอ้ได้ฮอดเอียนน้อยตัวนี้ ปลาดุกก็ตัวใหญ่ดีอยู่ครับตัวน้อยตัวใหญ่ก็มี ปลาข่อก็ ตัวละโลก็ หายากแหน่จักหน่อย อันนี้ก็ปลารวมครับ ฮ้วยปิดหน้าดีแท้เด่น โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็งนี่ใหญ่กว่าหมู่นี่ แม่ปลาเข็งตัวนี้ นี่ครับปลาเข็งตัวแม่ครับนี่ ท้องท้องมันไข่ๆครับ เบ้ย ปลาดุกตัวใดมันมึนนี่ตบบั้งหูเลยเด้อเฒ่าแก่
ตบให้เบิ่งก่อนเนาะ
ฮะ
ตบให้เบิ่งก่อน
เอ้ย ฟาดเปี้ยเลยแหม
เอา
มึนวะนี่
เดี๋ยวสิใส่ให้
เอาปลาเข็งตัวหนึ่งคือนอนอยู่นี่
อืมเดี๋ยวไปนอนไปนอนอีกนะ
คือบอกมันใส่ กะละมังนี่ โอ้ ลังปลาเนี่ยบ่บ่มีไผคือเลยลังปลา มาตรฐานสากล ปลากระเดิดมีบ่ บ่เหลือ
มีสี่ห้าตัวนี้
มีแต่ปลาเข็ง
แข็งหลาย ปลากระเดิดปลาคอกินหมด
ไอ้อยู่ปลาข่อมีตัวใหญ่ก็มีอยู่
เห็นหลายก็สามีรุ่นแน่อยู่
อืม อยู่นี่สิบ่ได้ สองพันแล้วบ่นี่ ปลาดุกกับปลาข่อนี่
อืม
เอาตีคร่าวๆเนาะ ปลาข่ออยู่นี่ก็ ถังนี้ก็เก้าร้อยเด้อ ประมาณ ปลาข่อหนักกว่าปลาดุกพู้นเด้อ
นู่นปลาปอกสามตัวสี่ตัวกันเลยตัวกัน
ไส
อืม
โอ้ย มันกลับตัวบ่ได้มันนอนขดอยู่นั่น
ปล่อยมันกดอยู่หันล่ะ ตัวได้ตายกูไปแค่เฮ็ดตาม
อืม ปลาเข็งจักหน่อยเต็มกะละมังเลยนี่
มันจะได้ใส่กระสอบคือว่า ใส่กระสอบยานมันตายมัน เด็ด เด็ดมันก็ได้ตาย
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง จับปลาครับเบิ่งคัดปลาแล้วเรียบร้อย สาส่ำนี้ใช้เวลาจับบ่โดนครับ เพราะว่าปลากระเดิดบ่หลายปานใดครับ ฮ้วย มันทุบ <laughs> กะละมังโป่งโป่งอยู่นั่น
มันก็จะเต้นซ้ำถังแล้วเนาะมันบ่แม่นถัง บ่แม่นลังนะ
<laughs> มันตัวใหญ่หลายมันไปขดอยู่ในถังแหม ปลาแหม
เออหาเอ้ย
<laughs> แต่ละตัวนะปลา
มันบ่สุดโตมัน
เออ
จังได๋สิซื้อถังมัน
เบ้ย เฒ่าแก่เก็บปลาเองเลยครับ เทิงคัดปลาครับ เทิงลงไปเอาปลาครับ
แกคือปิดหน้าวะ
เฒ่าแก่ย้านกล้องครับ สาก็ขุดโดนแล้วครับ มันก็ตื้นเขินขึ้นมาแหน่ครับ ดินไหลลง เอ้อ รู้สึกว่าได้ล้างปลาหลายเที่ยวเลยสร้างหน่วยนี่ ไคอยู่บ่มีขี้เก่ามากวน เขาจับปลาแหน่เด้อ สิว่าเดะ <laughs> ส่ำสร้างมีดาเดะ ที่แรกว่ามาเลี้ยงควายเดะ เว้าไปเว้ามาขอจับปลาแหน่เด้อติ โอ้ย โอ้ส่ำนั้นก็หลายโลอยู่เดะนี่
เดี๋ยววันนี้มีปลาเข็ง
อืมเย้ย ปลาเข็งกูแต่ย่างยังสิล้มอยู่นะ ปลาเข็งก็ หนักอยู่เด้อปลาเข็ง
ยางได้กี่ต้มน้องก็ติดตัว
อื ม
ผู้นั่งภาคก็นั่งภาคก็หันละ นั่นน่ะ
น้ำของหัวเด้อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ รอ ถ้าเบิ่ง คลิป ต่อไปครับสาหน่วยต่อไปครับว่าสิใหญ่รึสิน้อยครับ อัน อยากเบิ่งคลิปสาปลาก็กด ติดตามครับช่องกระบะสวยๆเด็กวัดครับ